สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันสูตรขนมดอกจอก เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม สูตรนี้ทำกินทำขายได้จริงค่ะ ที่สำคัญขนมกรอบและเก็บได้นาน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนผสมกันก่อนค่ะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเตรียมชามผสม เสร็จแล้วใส่แป้งสาลีลงไปค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นแป้งสาลีตาสอนฟ้า ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า และแป้งมัน พอใส่แป้งทั้งสามชนิดลงไปรวมกันแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดี เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายแดง ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ หัวกะทิในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ถ้าใครมีกะทิคั้นสดก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปเพื่อตัดความเข้มข้นของกะทิ เสร็จแล้วใส่เกลือ น้ำมันพืช การที่เราใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ขนมของเรากรอบไม่อมน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำปูนใส พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้ว เราก็จะใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ตะกร้อตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ พอไข่แตกดีแล้วเราก็จะคนผสมแป้งให้เข้ากันดีเลย พอเราตีจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งรอบค่ะ การที่กรองด้วยกระชอนตาถี่ก็จะช่วยทำให้เนื้อแป้งของเราเนียนละเอียดมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งน้ำมันสำหรับเตรียมทอดกันเลย ในส่วนของน้ำมันเราใช้เป็นน้ำมันปาล์ม แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันใหม่เท่านั้นนะคะ ขนมจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พอใส่น้ำมันลงไปเสร็จเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้จะใช้เป็นไฟแรงก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปทอดรวมกัน จะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมา พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็จะนำแป้งที่เราพักไว้มาคนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดี เราก็จะนำงาดำที่คั่วสุกแล้วมาใส่ลงไปผสมค่ะ ก็ให้ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะ หรือใครจะใส่เป็นงาขาวผสมลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ในส่วนของงาใครจะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ค่ะ พอเราคนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำแป้งไปทอดกันเลย ก่อนที่เราจะนำพิมพ์ขึ้นมาจุ่มแป้ง เราก็จะตักในส่วนของใบเตยออกให้หมดก่อนค่ะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้พักดอกขนมเราก็จะใช้เป็นถ้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำพิมพ์ขึ้นมาจุ่มแป้งค่ะ โดยในขั้นตอนนี้ก็ให้เราเขย่าพิมพ์ หรือสลัดในส่วนของน้ำมันหลุดออกให้หมดนะ จากนั้นก็นำมาจุ่มที่แป้งค่ะ โดยในขั้นตอนการนำพิมพ์ลงไปจุ่มในแป้ง อย่าจุ่มให้มิดพิมพ์นะ ให้จุ่มประมาณนี้พอค่ะ เพราะถ้าเราจุ่มจนมิดพิมพ์นะ เวลาถอดจะถอดยาก เสร็จแล้วเราก็จะนำลงไปวางในกระทะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทอดไปจนกว่าตัวแป้งจะสุก พอแป้งเริ่มสุกเราก็จะถอดออกจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ พอทอดไปได้สักพักเราก็จะกลับด้าน เสร็จแล้วก็ใช้ไม้กดลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดอกขนมของเราได้บานค่ะ พอเราทอดขนมสุกได้สีตามต้องการแล้วเราก็จะนำมาวางใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็ให้เราจัดรูปทรงดอกให้สวยงาม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำให้ดูอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ลืมบอกค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ให้ปรับมาใช้ไฟกลางนะ อย่าใช้ไฟแรง เพราะจะทำให้น้ำมันร้อนเกินไป แล้วก็จะทำให้ตัวขนมของเราไหม้ก่อนสุกค่ะ ส่วนการจุ่มแป้งก็อย่าจุ่มให้มิดเกินไปนะคะ ก็ให้เหลือขอบไว้ประมาณนี้ เพราะเวลาถอดจะได้ถอดง่าย พอใส่แป้งลงไปทอดก็ให้เราสังเกตที่ฟองอากาศนะ ถ้าฟองอากาศเยอะอย่าเพิ่งถอดค่ะ พอฟองอากาศเริ่มน้อยแบบนี้เราก็จะถอดพิมพ์ได้เลย พอถอดพิมพ์เสร็จเราก็จะทอดขนมต่อไปอีกสักพักค่ะ เพื่อให้ขนมของเราสุกดี พอทอดมาขนมสุกดีเราก็จะกลับด้านค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้กดแบบนี้นะคะ เพื่อให้ดอกขนมของเราได้บานค่ะ เสร็จแล้วก็ทอดไปจนกว่าจะสุก พอทอดสุกได้สีตามต้องการ เราก็จะตักขึ้นมาค่ะ ก็นำมาวางใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็จัดทรงให้สวยงาม ในขั้นตอนนี้ก็จะมีลักษณะที่ร้อนนะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้และส้อมในการจัดทรงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทอดไปจนกว่าแป้งของเราจะหมด ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมดอกจอก สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำขายได้จริงค่ะ ถ้าทำตามสูตรที่ให้ในวันนี้ตัวแป้งจะกรอบและเก็บได้นานค่ะ ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี ใครที่ชอบหวานมากก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำขนมดอกจอก สูตรนี้ทำกินทำขายได้จริงค่ะ อยากให้ไปลองทำกันดูนะ ส่วนถุงที่เราใช้บรรจุในวันนี้ก็ใช้เป็นถุงใส่พับข้าง ขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ